สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขนะครับ ระบบ อิมโม Nissan Almera รุ่นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ คันนี้นะครับกุญแจรีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเวลาเหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทนะครับพอกดปุ่มสตาร์ทแล้วครับรถไม่มีอาการตอบสนองนะครับ จะมีเฉพาะไฟรูปรถสีแดงกระพริบทางมุมจอด้านซ้ายแบบนี้นะครับรถเงียบเลยนะครับ ไม่ทำงานไม่มีระบบอะไรทำงานเลยนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อรถตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ หลังจากรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออะไหล่ที่เสียเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ ใช้เวลา 1-2 ชั่วโมงเสร็จนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ เรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับ ปกตินะครับ ทดสอบนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้ Nissan Almera นะครับ หรือรุ่นอื่นๆที่เป็นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ กุญแจรีโมทกดได้ปกตินะครับ แต่สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ หน้าปัดมืดนะครับ มีไฟ key สีเหลืองติดค้าง หรือไฟรูปรถสีแดงกระพริบทางมุมจอด้านซ้ายนะครับ หรือบางคันนะครับ สัญลักษณ์บนหน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นหมดแต่สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ 082-616-6655 นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ